สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกกันนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนพฤษภาคม 2568 กันค่ะ
ครับผม เรามีข้อมูลจากการอ่านไพ่ทาโร่4ใบ มาช่วยให้เห็นภาพกันชัดขึ้น
ใช่ค่ะ เราได้ไพ่มา 4 ใบ มี Justice เป็นตัวตน Queen of Wands เป็นสถานการณ์รอบตัว แล้วก็ Four of Swords เป็นคำแนะนำค่ะ
และใบสุดท้าย The World เป็นบทสรุปภาพรวมครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาลองแกะดูความหมายความเชื่อมโยงของไพ่ทั้ง 4 ใบนี้กันค่ะ ว่ามันบอกอะไรกับชาวราศีตุลบ้างในเดือนนี้นะคะ
ครับ เริ่มกันเลยไหมครับ
เอาเลยค่ะ จุดแรกที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือไพ่ตัวตนเนี่ยเป็น justice ซึ่งก็จะเน้นเรื่องความสมดุล ความยุติธรรม การใช้เหตุผลมาก ๆ เลย
ครับ เป็นไพ่ประจำราศีตุลอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ แต่พอมาดูไพ่สถานการณ์รอบตัว กลับเป็น Queen of Wands อ้าว อันนี้คือพลังงานสูงมาก ความกระตือรือร้น ความเร็ว หรืออาจจะมีคนไฟแรงๆเข้ามา
เหมือนมันมีความต่างกันอยู่นะครับ ด้านหนึ่งอยากจะนิ่ง ๆ ใช้เหตุผล อีกด้านคือพลังงานมาเต็มเลย
นั่นน่ะสิคะ เหมือนเราอยากจะยืนนิ่ง ๆ แต่รอบตัวนี้เหมือนมีคอนเสิร์ตร็อกเลยแบบนั้นเลยค่ะ
ใช่ครับ ภาพชัดมาก นี่แหละครับความท้าทายหลักของชาวตุลเดือนนี้เลย คือจะรักษาความสมดุล ความเป็นเหตุเป็นผลแบบ justice ของตัวเองได้ยังไง ท่ามกลางสถานการณ์รอบข้างที่มันทั้งเร็ว ทั้งแรง แล้วก็อาจจะมีอิทธิพลจากคนอื่นเข้ามาด้วยนะครับ
ต้องพยายามยืนหยัดในจุดยืนตัวเองให้ได้ โดยไม่โดนผลัดไปหรือหมดแรงไปซะก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ คือต้องหา balance ให้เจอ
แล้วพอมาเจอไพ่คำแนะนำยิ่งเอ๊ะเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ได้ไพ่ Four of Swords 4 ดาบ ซึ่งภาพจำคือการพักการนิ่ง
ครับผมไพ่นอนพักเลย
ๆ ใช่ค่ะ ทีนี้ก็เลยสงสัยว่า อ้าว สถานการณ์กำลังคึกคักไฟแรงแบบ Queen of Wands แต่ทำไมคำแนะนำให้พักล่ะคะ แบบนี้จะไม่ยิ่งตามไม่ทันหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะนี่คือจุดสำคัญเลย คือการตีความ Four of Swords ในบริบทนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การนอนเฉยๆ หรือหนีปัญหานะครับ
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้นเหรอคะ
ครับ แต่มันคือการพักเชิงกลยุทธ์มากกว่า คือการถอยมาตั้งหลักใช่ครับ ลองนึกภาพ นักรบที่ถอยเข้าที่มั่นแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่เพราะกลัวนะ แต่เพื่อประเมินสถานการณ์ใหม่ จัดทัพ จัดความคิด เติมพลัง แล้วค่อยกลับออกไปสู้
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ใช่หยุดนิ่งแบบยอมแพ้ แต่เป็นการหยุดเพื่อชาร์จแบต เพื่อคิด เพื่อวางแผน
ถูกต้องครับ เพื่อให้เรากลับไปตัดสินใจได้อย่างยุติธรรมตามหลัก justice แล้วก็รับมือกับพลังงานสูง ๆ ของ Queen of Wands ได้ดีขึ้นนั่นเอง
เหมือนกดปุ่ม pause เพื่อคิดก่อน แล้วค่อยกด play ต่อไป
ใช่เลยครับ การพักแบบนี้แหละที่เป็นเครื่องมือสำคัญที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน มันไม่ใช่ความขัดแย้งนะครับ แต่มันคือสะพาน
เป็นสะพานเชื่อมระหว่างความต้องการความสมดุลภายใน justice กับสถานการณ์ภายนอกที่วุ่นวาย Queen of Wands
แม่นแล้วครับ และเมื่อชาวตุลใช้การพักเชิงกลยุทธ์นี้ได้ดี ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือไพ่ใบสุดท้ายครับ The World
The World ใบนี้คือดีมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ดีมากครับ เป็นบทสรุปที่สวยงามเลย เป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ การบรรลุเป้าหมาย ความสมบูรณ์แบบ การปิดฉากวงจรเก่า แล้วก็เริ่มต้นวงจรใหม่ที่ดีกว่าเดิม
โห ฟังแล้วใจฟูเลยค่ะ
<laughs> มันบอกว่าถ้าเราผ่านกระบวนการรักษาความสมดุล justice ท่ามกลางความวุ่นวาย Queen of Wands โดยใช้การพักเพื่อตั้งหลัก Four of Swords เป็นตัวช่วยเนี่ย สุดท้ายแล้ว ชาวราศีตุลจะไปถึงจุดที่รู้สึกว่าทุกอย่างมัน complete มันสมบูรณ์แบบในที่สุดครับ
แสดงว่าผลดีนี้ครอบคลุมหลายด้านเลยนะคะ ถ้าทำตาม step นี้ได้
ครับผม
อย่างเรื่องงานก็อาจจะหมายถึงโปรเจกต์สำเร็จด้วยดีหลังได้ทบทวนวางแผน หรือตัดสินใจเรื่องงานได้ชัดเจนขึ้น
ใช่ครับ เรื่องการเงินก็มั่นคงขึ้นเพราะได้ประเมินอย่างมีสติแล้ว
เรื่องความรักล่ะคะ การให้เวลาตัวเองหรือคุยกันดีๆ หลังได้พักคิด ก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น
แน่นอนครับนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่กลมกล่อม เข้าใจกันมากขึ้น หรือสมบูรณ์ในแบบของมัน ส่วนสุขภาพนี่ชัดเจนเลย ได้พักผ่อนก็ดีขึ้นอยู่แล้ว
จริงค่ะ แล้วเรื่องโชคลาภการเดินทางอะไรพวกนี้ล่ะคะ
และการตัดสินใจที่ยุติธรรม justice เนี่ยมันจะเปิดโอกาสดีๆเข้ามาเอง หรือทำให้การเดินทางราบรื่นขึ้น บรรลุเป้าหมายเพราะเรามองเห็นภาพรวมชัดเจนขึ้น จากมุมมองที่สงบลงอะครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ งั้นสรุปแก่นสำคัญของชาวราศีตุลในเดือนพฤษภาคม 2568 นี้ก็คือ การรักษาสมดุลเป็นหัวใจหลักเลยนะคะ ต้องยืนหยัดในความยุติธรรมความถูกต้อง justice ของตัวเองให้มั่นคง ท่ามกลางสถานการณ์ที่อาจจะดูเร็วแรง มีพลังงานเยอะ Queen of Wands
ครับผม
และเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยได้ก็คือ การรู้จักถอยมาพัก ตั้งหลักทบทวนตัวเอง Four of Swords อย่างมีสติมีคุณภาพ
ใช่ครับ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้แหละ ที่จะนำไปสู่บทสรุปที่สวยงาม คือความสำเร็จ ความสมบูรณ์ ความรู้สึกเติมเต็มในตอนท้าย The World
เยี่ยมเลยค่ะ เป็นภาพที่ชัดเจนมาก
ครับผม และในเมื่อไพ่ The World เนี่ยมันหมายถึงการสิ้นสุดวงจรหนึ่ง เพื่อไปสู่อีกวงจรที่ดีกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การเริ่มต้นใหม่
มันก็เลยมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดนึงครับสำหรับชาวราศีตุลให้ลองไปคิดต่อดูนะ
ค่ะคำถามอะไรล่ะคะ
ก็คือ ไอ้เจ้าการเริ่มต้นใหม่ที่รออยู่หลังความสำเร็จ หรือความสมบูรณ์ที่ The World มอบให้ในเดือนนี้นะครับ มันอาจจะมีหน้าตาแบบไหน หรือเป็นรูปแบบหรือทิศทางใหม่ ๆ อะไรบ้างที่รออยู่หลังจากนี้
อ๋อ น่าคิดตามเลยค่ะ ว่าหลังจากทุกอย่างลงตัวแล้วก้าวต่อไปจะเป็นอะไร
ครับ การลองขบคิดถึงความเป็นไปได้ใหม่ ๆ นี้ อาจจะเป็นอีกก้าวที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวตุลก็ได้นะครับ หลังผ่านเดือนพฤษภาคมนี้ไป